ตอนนี้ผมกับน้องพลอยเนี่ยนะครับก็เดินทางมาถึงเมืองมิลานหรือว่ามิลานโนแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็ยืนอยู่ตรงจัตุรัสอะไรก็ไม่รู้แต่ข้างหลังเราเขาเรียกว่าดูโอโมนะครับนะน้องพลอยสวยนะ
ค่ะ อืม <laughs> สวยมากของจริงสวยมาก
สวยนะ
อืม
น้องพลอยรู้ป่ะเนี่ยเขาบอกว่าสร้างด้วยหินอ่อนทั้งหมดเลยนะ
จริงเหรอโห
ใช่ แล้วก็ ภายในเนี้ยมีตะปูที่ตรึงกางเขนพระเยซูด้วยอ่ะ
ค่ะ อ๋อเหรอโห
อ่าเขาบอกว่า เดือนกันยาเนี่ยจะเปิดให้ศาสนิกชนเขาไปชมกัน
ค่ะอืม
แต่เราคนพุทธเนี่ยถ้าเกิดจริงๆอะคนพุทธเข้าไปข้างในเขาก็ไปถ่ายรูปกันนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นคาทอลิกเขาก็ไปกราบไหว้บูชาเหมือนกับเราไปไปไหว้พระสวดมนต์นะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะอื
ใช่ไหมฮะ
ม
ตอนนี้เนี่ยนะครับรอบๆนี้เนี่ยนอกจากว่าเรามาถ่ายรูปสองคนแล้วเนี่ยนะครับผมแล้วก็บริเวณรอบๆที่เราเดินมานะช้อปปิ้งทั้งนั้นเลย
คนเยอะ อืม ใช่แหล่งช้อปปิ้งคนเยอะสุดๆค่ะ
ใช่ไหม เออสำหรับพวกนักช็อปที่ชอบแบรนด์เนมทั้งหลายนะครับผม่แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราขอไปถ่ายรูปและเก็บรูปภาพสวยให้ทุกคนดูกันดีกว่า
ใช ค่ะ
กับรายการครบรอบสิบหกปีของเรานะ
ใช่เดี๋ยวรอดูภาพสวย
โอเคนะครับ รอดูกันนะครับ